วันที่ สาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ครั้งที่ สามสิบสามทับสองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ครั้งที่ สองพันสี่ร้อยสาม ก้าวเข้าสู่ปีที่ หก ขององค์การทำบุญในพระพุทธศาสนา ไม่ใช่เพราะมีเวลาว่าง แต่เพราะชีวิตต้องมีทิศทาง วันนี้ปฏิบัติธรรมสมาธิ หกสิบ นาที รวมสะสมแล้ว หนึ่งหมื่นเก้าพัน นาที สามร้อยสิบห้า ชั่วโมงเต็มๆ ไม่ใช่แค่นั่งนิ่งๆ แต่คือการรีเซ็ตชีวิตจากข้างใน เจ็ดสิบ บุญ เจ็ดสิบ แสนล้านปลื้ม วันละบาทแต่ผลลัพธ์เกินราคา ทำบุญทุกบุญในพระพุทธศาสนาประจำวัน ถวายเป็นพุทธบูชาแอนบูชาธรรมมหาปูชนียาจารย์ บูชาธรรมแด่ครูบาอาจารย์สายบุญ พระมงคลเทพมุนี พระอรหันตุทุกรูปพระผู้สำเร็จทุกรูป สมเด็จพระมหารัชมังคลาจารย์ พระพรหมวชิรปัญญาจารย์ พระพรหมดิลก คุณยายอาจารย์ทองสุขสำแดงปั้น คุณยายอาจารย์จันทร์ขนนกยูง หลวงพ่อธรรมชัยโย หลวงพ่อทัตตชีโว พระสุธรรมยานวิเทศ วิ และครูบาอาจารย์สายธรรมทั่วทุกอนันตจักรวาล ชีวิตจะดีไม่ใช่เพราะดวง แต่เพราะเราทำบุญทุกวันแบบไม่ขี้เกียจ เงินอาจซื้อความสุขไม่ได้ แต่ทานบวกศีลบวกสมาธิเท่ากับซื้อชีวิตใหม่ได้จริง ไม่ต้องรอชาติหน้า เริ่มวันนี้เท่ากับกำไรตั้งแต่ลมหายใจนี้ เมื่อร่วมบุญแล้ว แจ้งชื่อนามสกุลบวกส่งสลิปในแชทโพสต์ เพื่อจารึกชื่อไว้ในโพสต์ตลอดทั้งเดือน ขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านทั่วโลก และขอเอาบุญนี้มาฝาก ทั้งมนุษย์ทั้งเทวดา ทั้งคนที่กำลังท้อ และคนที่กำลังเริ่มต้นใหม่ จำไว้เลยนะ คนธรรมดาทำบุญวันเดียวเท่ากับดีวันเดียว คอนมีสติทำบุญทุกวันเท่ากับชีวิตดีทั้งระบบ พระพรชัยพลวโร โนนิน โจพลวโรภิกขุเถระบทจนตายพร้อมญาติมิตรและกัลยาณมิตรทั่วโลก พร้อมครอบครัวเงียนทิแมดาว สุทธินันสกุล กันประภาพรก้องอนันต์พงศ์โยมแม่แท้ ครอบครัวพนมเกียรติศักดิ์ ปัดมอชนการ พานสิริกุล ก้องอนันต์พงศ์ นามกลาง พนมไพโรจน์ อุทิศบุญให้คุณย่าเงียนทิแบ คุณยายชิมอพนมเกียรติศักดิ์ คุณป้าอนาดารุณีพนมเกียรติศักดิ์ และญาติพี่น้องที่ล่วงลับไปแล้วทุกท่าน ทั้งฝั่งบิดาและมารดาดอกจัน รวมกองบุญเพื่อความสุขความเจริญและเข้าถึงธรรมะภายใน หนึ่ง โครงการทำบุญวันละบาท วัดพระธรรมกาย หนึ่ง ทอดกฐินปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สอง กฐินสามัคคีทั่วไทย สามหมื่น วัด สาม อาคาร แปดสิบสอง ปีหลวงพ่อธรรมชโย สี่ ภัตตาหารข้าวสารปานะ ห้า บูชาข้าวพระ หก เศรษฐีถาวร เจ็ด บุเปตพลีพิธีอุทิศส่วนกุศลวันพระใหญ่ แปด ยาอุปกรณ์การแพทย์เพื่อพระภิกษุอาพาธ เก้า แสงสว่างบูชามหาธรรมกายเจดีย์ ปล่อยสัตว์ปล่อยปลา หนึ่ง รัตนบุปผาบูชาพระมหาธรรมกายเจดีย์ สอง วัดภาคใต้ สามร้อยยี่สิบสาม วัด สาม เผยแผ่ธรรมออนไลน์และบำรุงวัด สี่ บุปผามาลาบูชาพระรัตนตรัยมหาปูชนียาจารย์ ห้า การศึกษาพระภิกษุสามเณรบัณฑิตถาวร หก โคมประทีป เจ็ด ดอกกุหลาบบูชาพระมหาธรรมกายเจดีย์ แปด ดอกบัวบูชาเจดีย์ เก้า ธรรมะเพื่อประชาชน ศูนย์บวชพระธรรมทายาทรุ่นบูชาธรรมมหาปูชนียาจารย์ หนึ่ง บำรุงวัดค่าน้ำค่าไฟ สอง ผ้าไตรจีวรอัฐบริขาร สาม ยานพาหนะ สี่ สื่อธรรมะ ห้า บรรพชาสามเณรทั่วไทย หก โครงการตอบปัญหาธรรมะทางก้าวหน้า เจ็ด วารสารอยู่ในบุญ แปด บรรพชาธรรมทายาทอุดมศึกษาฤดูร้อนฤดูฝนฤดูหนาว เก้า ช่วยเหลือผู้ประสบภัย ศูนย์อุปสมบทหมู่หนึ่งแสนรูป ภาคฤดูร้อน หนึ่ง พระไตรปิฎกฉบับธรรมชัย สอง บทพระหนึ่งแสนแสนรูปรุ่นเข้าพรรษา สาม บรรพชามัชฌิมธรรมทายาท สี่ บรรพชายุวธรรมทายาท ห้า ธรรมทายาทอุดมศึกษา หก อุปกรณ์เครื่องกันหนาว เจ็ด ไทยธรรม สองพัน วัด แปด บรรพชาสามเณรทั่วไทย เพิ่มเติม เก้า อุปกรณ์ทำความสะอาด สี่ ศูนย์กฐินสำริดกฐินสมทบ สี่ หนึ่ง สวัสดิการงานบำเพ็ญกุศลสมาชิกวัดพระธรรมกาย ดอกจันศูนย์การศึกษาเขาแก้วเสด็จ สอง ธาราธรรม สาม กฐิน สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า สาม ค่าไฟ สี่ ทำบุญโรงเรียนเตรียมพุทธศาสตร์ บุญทุนการศึกษา ห้า ทำบุญธุดงค์ศรีโคตรนครพนม สาม กฐิน สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ทำบุญวัดปากน้ำภาษีเจริญ หก บูชาธรรมหลวงปู่พระมงคลเทพมุนีสดจนทศโร เจ็ด ถวายภัตตาหาร สาม กฐิน สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ทำบุญวัดราชโอรสาราม แปด บูชาธรรมพระอุปัชฌาย์หลวงพ่อทองดีพระพรหมวชิรปัญญาจารย์ สาม กฐิน สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ทำบุญวัดหนองไผ่ล้อม เก้า รวมพลังศรัทธาสร้างบุญใหญ่ สาม กฐิน สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ทำบุญสงเคราะห์โลก รวมสร้างโลกให้แน่อยู่ด้วยการสนับสนุน องค์การยูนิเซฟประจำประเทศไทย ยู เอ็น ไอ ซี อี เอฟ Thailand ช่วยเหลือเด็กและเยาวชนให้มีโอกาสเติบโตอย่างมีคุณภาพ ดอกจัน วัดป่าอุบลแก้วจังหวัดอุบลราชธานี วัดวิเวกภูนางงามขอนแก่น กองบุญค่าน้ำและค่าไฟฟ้า โครงการอบรมพระธรรมทูตสายต่างประเทศ มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย วัดพระศรีมหาธาตุกรุงเทพธรรมยุทธ์ทำบุญสงเคราะห์โลก มูลนิธิสุพนิมิตแห่งประเทศไทย World Vision Thailand ร่วมแบ่งปันความรักและความเมตตา เพื่อช่วยเหลือเด็กและครอบครัวที่ขาดแคลน สร้างโลกให้แน่อยู่ ด้วยใจที่เอื้อเฟื้อดอกจัน รายนามเจ้าภาพกัลยาณมิตรทั่วโลก หนึ่ง กันสิริชัยปลายเนตรพร้อมครอบครัว สอง กันธันนริมนเพชรดาชานนท์พร้อมครอบครัว สาม กันช่อสิตวิบุลอพร้อมครอบครัว สี่ กันพุทธิพัฒน์เจริญฤทธิพันธ์พร้อมครอบครัว ห้า กันบำเพ็ญทองผาพร้อมครอบครัว หก กันพันจากาศเอกสุชาติผู้ทองพร้อมครอบครัว เจ็ด กันทันพัฒนาจันทร์วีระวงศ์พร้อมครอบครัว แปด กันวงเดือนจอมอาสาพร้อมครอบครัว เก้า กันสุกัญญาจันจำรัดบัวเพื่อนพร้อมครอบครัว สิบ กันศิรานีจันแจ่มใสพร้อมบิดามารดา แทมมี่ สามสัน จูนอึนกเยิน จอชโลเมอร์และหมู่ญาติ สิบเอ็ด กันอภิชัยธรรมเขียวพร้อมครอบครัว สิบสอง กันกรณีถาเปี่ยมแสงพร้อมครอบครัว สิบสาม กันวันเฉลิมบุญสนองพร้อมครอบครัว สิบสี่ กันวารินศรีนครเขตพร้อมครอบครัว สิบห้า กันศิรวิทย์บุญรักพร้อมครอบครัว สิบหก กันเกตนิชสิริมาศและหมู่ญาติพร้อมครอบครัว สิบเจ็ด กันพนรัตน์เสวตชาติพร้อมครอบครัว สิบแปด กันทัศนีพรหงสอเวสพร้อมครอบครัว สิบเก้า กันนิชาพัฒน์วงศ์สิริพร้อมครอบครัว ยี่สิบ กันเบญจมาศบุตรลาพร้อมครอบครัว ยี่สิบเอ็ด กันประภาสีทองอินพร้อมครอบครัว ยี่สิบสอง กันจัญญาพนมเกียรติศักดิ์พร้อมครอบครัว ยี่สิบสาม กันพัชรินทร์พานิชวอนผลพร้อมครอบครัว ยี่สิบสี่ กันรัตนาโชติกเสถียรพร้อมครอบครัว ยี่สิบห้า กันสุวิภาพันธ์สิริกุลป้าถิ่นพร้อมครอบครัว ยี่สิบหก กันว่าที่รอ ตาเต่า จรัน กันวรินทร์ กันวรรัตน์พร้อมครอบครัว ยี่สิบเจ็ด กันสุภาวดีเชียร์เท่า กันธนวัฒน์วิโจทุตพร้อมครอบครัว ยี่สิบแปด กันชมจันทร์อัศวินโภคินพร้อมครอบครัว ยี่สิบเก้า กันนิภาการวิทยีพร้อมครอบครัว สามสิบ กันสุพรรณมาศแก้วกลางพร้อมครอบครัว สามสิบเอ็ด กันจุฑาพรโตสิริพัฒนาพร้อมครอบครัว สามสิบสอง ห้างทองเยาวราชกบินบุรี สามสิบสาม ร้านเงินงามตลาดสดสแก้ว สามสิบสี่ กันจำเรียงโตจันทร์พร้อมครอบครัว สามสิบห้า กันสิริพรแซ่ชันพร้อมครอบครัว สามสิบหก กันดวงงามบุญสมพร้อมครอบครัวดอกจัน สามสิบเจ็ด บริษัท The Rich Innovation จำกัดชัยนาท ขออนุโมทนาบุญ กัลยาณมิตรทั่วโลกเป็นสัมมาทิฏฐิ หนึ่ง วัดสำนักสงฆ์และหน่วยงานทางศาสนาทั่วโลกเป็นสัมมาทิฏฐิ สอง หน่วยงานราชการเอกชนและสถานศึกษาทั่วโลกเป็นสัมมาทิฏฐิ สาม กองทัพไทยทุกนายเป็นสัมมาทิฏฐิ สี่ กองทัพทั่วโลกที่เป็นสัมมาทิฏฐิ ห้า ผู้มีพระคุณทุกคนทุกท่านทุกสายที่เกี่ยวข้องในชีวิตของความฆราวาสและชีวิตของความเป็นพระที่ไม่ได้กล่าวรายนาม หก คนทั่วโลกและคนทั่วอนันตจักรวาลเป็นสัมมาทิฏฐิ ขอให้ทุกท่านมีบุญใหญ่สุขภาพแข็งแรงเจริญรุ่งเรืองปลอดภัยใต้ร่มเงาพระรัตนตรัยดอกจัน